กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตด้วยกันนะ วันนี้เรามากับทุน333 บาทนะโอ้โห คิดว่ารอบเมื่อกี้ก็แตกหนักแตกหนักจัดหนักจัดเต็มกันไปแล้วนะวันนี้เรามากับทุน300ก็แล้วกันเปิดไปที่ bet 20 บาทใช่ไหมโอ้โหใจร้อนนะ วัยรุ่นใจร้อนนะวัยรุ่น บ้านผมฝนตกนะเสียงฝนอาจจะเข้าหน่อยนิดนึงช่วงนี้ฝนตกหนักฝนตกบ่อยชิบหายโอ้โหตกเอาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มากลับมาที่สล็อตกันเราดีกว่าโอ้โห10ไม่มาหน้าเขียวก็ไม่มีโอ้โห ก็พลาดนะเอ้ยมาเจไม่มีหรอกโอ้โหมีแต่10เอ้ยหน้าเขียวได้อยู่เคโอ้โห A K Y สวยจังหวะนี้ Y มาอีกโอ้โหไม่มีอะไรต่อโอ้โหสารเลว นึกว่าจะมีอะไรต่ออะไรของมันวะ มาเฮ้ยหน้าเขียวหน่อย โอ้ยวายมาก็ยังดีจังหวะนี้คิวต้องมาแล้วแหละช่อง3โอ้ scatter เก่งจริงมึงไม่มา2ตัวเลยวะ โอ้โห มาเอ้ย โอ้โห แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยแซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยโอ้โห มาอย่าเกลือก็พอ คูณ4เข้าไปมา วายโอ้โหเคพูดผิดขอโทษขออภัยหน้าเขียวมาหรือเปล่าหน้าเขียวไม่มานะ มา6ไม้ เอ้ยโอ้โหนึกว่าหน้าฟ้าจะเข้าไม่มา เฮ้ยเกลือมา2-3ไม้แล้วนะ6 บาท เจ เอ้ย10ก็ได้ เจมาเจมาเจโอ้โหนั่นหน้าเขียว จะขออะไรมันดีวะเนี่ยโอ้คิวโอ้โหไม่มาหรอคิวก็ไม่น่าตกช่องแรก เรียบร้อยเลยโอ้ยมา ได้อยู่นะกับเบ็ด20 200 10 เท่า มาเราก็ใส่ไปเรื่อยของเรามา จะรอดก็รอดจะร่วงก็ร่วงเอ้ยโอ้โหนึกว่า10ได้ ปรับเบ็ดสักหน่อยดีกว่าเรามันดูเงียบๆอ่ะมันต้องปรับเบ็ดสักหน่อยแล้วมันปั่นไม่ขึ้นอ่ะ มา เฮ้ยฟ้า โอ้ไม่มา เคต้องมาแล้วช่อง2โอ้โห สลัดผักจริงๆเลยโอ้โห โอ้ดูดูดเอ้ย scatter มันต้องมาแล้วไหม ต้องมาต้องโอ้ยมาว่ะคิดว่าไม่มาขอ10ช่อง3ก็ยังดีแต่มันมาให้วายมาต่อโอ้โหหน้าฟ้าช่องแรกดิ โอ้โห นึกว่าจะไม่มา โอ้มาคู่กันเลย เอ้ยวายสวยมา หน้าเขียวต่อซัดตั้งแต่ไม้แรกกันนะมีอีกไหมมาอีก9ไม้นะกับคูณ6นะ มันจะขึ้นไปเท่าไหร่กันนะ คูณ8ไปแล้วขึ้นไปคูณ8แล้ว เคมาจังหวะนี้มา10 10ไม่ได้มันต้องเป็นเคไปแล้วอะ5ไม้สุดท้าย5ไม้สุดท้าย โอ้พระ โอ้โน มา3 3แล้ว2แล้วก็โอ้ยยังมีอยู่500มาดิโอ้โหเอ โอ้ scatter มันบังมันไม่มีอะไรให้อ่ะ เรียบร้อยนะ2,100 มา จังหวะนี้ผมขอ เพิ่ม bet ได้ไหม ผมเพิ่มดีไหมวะไม่อยากเพิ่มเนี่ย มาใส่กันต่อนะ ใส่กันต่อเนี่ยนะทุกคนหรือยังไงดีเราจะเพิ่ม bet กันดีไหม โอ้โห scatter มาขนาดนี้ล่อตาล่อใจวะ เพิ่มขึ้นพืชถุยเพิ่มขึ้นมันจะแตกให้เราเลยวะ เฮ้ยแต่60ก็ได้อยู่มา แต่ เฮ้ย มาดิเฮ้ยเอเคช่อง3เคช่อง3จังหวะนี้ตกลงมาแล้วแล้วก็ วายมาโอ้โหไม่มีคู่ว่ะ เสียดายว่ะ18 บาทนะ bet 60 18 บาทโอ้โหสารเลวเพิ่ม bet ดีกว่ากู เพิ่มดีวะ ดีไม่ดีก็ต้องดีแล้วเอ้ยโอ้โหดอกเดียวติด โอ้โห ทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย เพิ่ม bet ปั๊บมาปุ๊บ ขอจะดูดก็พอมา ขอจะดูดก็พอมา มาหรือเปล่านะ เข้าฟรีสปินอาจจะไม่ได้เงินก็ได้นะโอ้เจอมาบ่อยไม่ใช่อะไร ทำทรง ปั่นธรรมดาแตกกว่ายังมีเลยโอ้วายมาจังหวะนี้ไม่มีอะไรต่อนะหน้าเขียวก็ไม่ให้นะช่องแรกจังหวะนี้ เจต้องมาแล้วแหละช่อง2โอ้โหเคมาทำไมวะ อีก4รอบสุดท้ายมา เจ แล้วก็หน้าเขียวช่องแรกโอ้โห เหงาไหมเนี่ยอีก2ไม้เนี่ยเหงาไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้เรียบร้อยนะทุกคนนะ แต่ถือว่าได้อยู่กดทีเดียวมาเลยว่ะ เพิ่มเบ็ดดีปะหรือพอแค่นี้วะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่มาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ